พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายจิ๋ว พามาเปิด กล่องพัสดุเนาะพี่น้องที่ส่งมาจาก ประเทศเกาหลีพี่น้อง มีพี่น้องอยู่ทั้งพุ่น พี่น้องทาง สามีพี่น้อง เขาเจ้าไปใช้ชีวิตอยู่ทั้งพุ่นเนาะ ฮะนี่ ยายจิ๋วก็เลยสั่ง เพิ่นซื้อของเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยส่งมาให้พี่น้องฮอดเร็วเร็วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งฮอดพี่น้องบ่เป็นเดือน นี่ยายจิ๋วก็เลยมาเปิดเบิ่งเนาะ ว่าของมันครบบ่เพิ่นใส่กันกระแทกอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ส่งมาจากไปรษณีย์เกาหลีมั้งนี่เนาะ ประมาณว่าเดา นี่จ้า เพราะว่าไปรษณีย์ไทยมาส่งเด้เพิ่นก็ต้องไปรษณีย์คือกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แกะเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามีหยังแหน่ อันนี้ แนวเฮ็ดมันฝรั่งเนี่ยพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง ที่ขายอยู่นำงานนี่เนาะเฮ็ดเป็นเกลียวเป็นเกลียวยายจิ๋วก็ขึ้นจากได้อยู่พี่น้อง ขึ้นจากได้ขึ้นอยากเฮ็ดขายนะพี่น้องเสียบใส่ไม้นี่เขาเจ้าขาย20 บาทเนาะ ขายดีดีเด้แต่ก่อนพี่น้องสองเครื่อง เห็นแล้วอยากได้ก็ซื้อไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้มาจากเกาหลีก็เป็นดินแดนของโสมเนาะพี่น้อง ฝากเราซื้อให้เราแพ็คมาให้ นี่ค่ะ อันนี้โสมพี่น้อง โสมเกาหลีเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นโสมแห้งเนาะค่ะบ่เป็นโสมสด เป็นยังไงทางใน ครั้งแรกเด้อนี่ที่ ยายจิ๋วสั่งซื้อเพราะว่าพ่อบ้านเราว่าเรา อยากได้ว่าซั่น เราอยากได้มาดองยา ซื้อก็ซื้อตัวยายจิ๋วว่า ลองกินเบิ่งตัวพี่น้องนี่ เป็นจังซี่ติพี่น้องโสม หัวแห้งพี่น้องอันนี้จักขีดนะ หัวแห้งขนาดเท่าไหร่เนี่ย เบิ่งกันเด้อพี่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่นะ300 กรัม3 ขีดพี่น้อง อันนี้ก็ เพิ่น น้ำหนัก อายุหัวเนาะ เล่าว่าเนาะ เล่าว่าอันอายุหัวของเขานี่คือ5 ปี5 ปีการที่แบบว่ามันสิเป็นยาเป็นแบบถ้าเรามาต้มมันเคี่ยวเป็นยามันสิน้อยก็หัว6 ปีเนาะพี่น้องถ้า6 ปี มันสิแพงกว่านี้นะพี่น้องอันนี้5 ปีแล้วว่าบ่ปานใด แสดงว่ามันก็ต้องมีระยะเวลาในการปลูกเนาะพี่น้องหัวโสมนี่ ยายจิ๋วก็นึกว่าเข้าใจว่าปีหนึ่ง หลกเทื่อนึงเนาะพี่น้องโอ้บ่แม่นเด้อพี่น้อง โสมนี่สงสัยสิเกิดตั้งแต่เมืองหนาวเนาะพี่น้องเนาะ เกิดแต่เกาหลีบ่เหรอ อันนี้ยายจิ๋วก็บ่ฮู้แน่ชัดเนาะ บ่ได้ศึกษาข้อมูลเลยพี่น้อง เห็นก็อยากได้ซื่อๆ เบิ่งอันนี้รูปบานนี่พี่น้อง อ่อนโสมบ้านเจ้า พระเจ้า เพราะบ้านเราเสียวมาดองว่าซ่าน ยายจิ๋วก็สิซีมน้ำเหล้าอยู่ดอกโสมเนาะพี่น้องบำรุงร่างกายเนาะ ชาติหนึ่งกินเทื่อหนึ่ง อันนี้โสมสกัด 2 ขีด 40 อันนี้โสมสกัดพี่น้องมีแต่ผลิตภัณฑ์โสมๆทั้งนั้นเลย อันนี้เอามา ใส่น้ำร้อนกินว่าซั่นแล้วว่าประเภทโสมคือว่าเราฝากมาให้หมดเลย ยายจิ๋วกะโอนเงินให้เราเนาะพี่น้อง ให้เราจัดการ ให้เราจัดการให้ อันนี้ก็สิอันเดียวกันละเพราะว่าเราว่า2 ขวดเนาะ
ยังเป็นน้ำ
นี่เราว่า2 ขวดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นโสมสกัดจ้ะโสมสกัด
น้ำเลย
อันนี้ขวดที่2พี่น้องเราว่ากินแล้วมีแห้งเราว่าเนาะแน่เราไปอยู่นั่นโดนเนาะเป็น20 ปีแล้วเราว่าเอา ส่งใส่น้ำร้อนว่าสั่นหรือสิตักกินเลยก็ได้ว่าสั่น ผลิตภัณฑ์โสมอีหลีพี่น้อง อันนี้ลูกอมโสมเนี่ยพี่น้อง เราจัดมาให้เลย พี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออาน้อย อาน้อยเอาคิม ร้านกับซึ่งห้วนเนาะกับ
เยริม
น้องเยลิม เยลิมโอ้ยดุนแล้วเนาะบ่ค่อยได้เอื้อนก็ ติดๆขัดๆเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อ ส่งโสมมาให้อ้ายไส้ เป็นธุระจัดการให้เนาะ ได้รับครบเรียบร้อยแล้ว เนี่ยมีหยังเนี่ย 2 3 4กับหัวโสมเนาะ4อย่าง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออาเด้อ ขอบคุณหลายๆอาน้อย เดี๋ยวถ้าอยากได้อีกเดี๋ยว สิรบกวนอีกอยู่ <laughs> นี่พี่น้องให้เบิ่งหัวโสมใกล้ๆบัดนี้พี่น้องโสมแห้งเนาะ จากยายจิ๋วเอามาดมเบิ่งเนี่ย กลิ่นมันสิบ่คือโสมอันนั้นเด้พี่น้องกลิ่นมันสิบ่คือโสมหัวสดเนาะ เพราะว่าน้องชายเขาเคยเอามายายจิ๋วเคยดมเบิ่งแหม โสมมันสิเป็นกลิ่นแบบฉุนกว่านี้เนาะแห้งนี่บ่ค่อยฉุนปานใด อันนี้กล่องนี่3 ขีดนี่ประมาณ 1,500 กว่าบาทพี่น้อง 1,500 กว่าบาท ซื้อมาซีมพี่น้องซื้อมาซีม จ้าเอาปนิกา ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ เป็นธุระ จัดหามาให้เนาะค่ะเนาะ เป็นธุระจัดหาซื้อ ซื้อแล้วส่งมาให้เนาะ ก็ พี่น้องอยู่ทางนั้นเนาะก็ อยากโสมเด้ อ้ายเพิ่นเนาะ เราเป็นอาพี่น้องเราเป็นอาเราเป็นน้องสาวของพ่อบ้าน ยายจิ๋วนี่ล่ะก็เลยใส่เราเนาะ อันบ่เห็นกันโดน แล้วก็ขึ้นฮอดกันอยู่พี่น้อง ถามข่าวถามข่าวหากันเนี่ยแล้วก็เปิดช่อง YouTube คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายจิ๋วกับฝากติดตามเราเนี่ยเด้อเดี๋ยวยายจิ๋วสิ เขียนชื่อช่องไว้อันข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างคำอธิบายเนาะค่ะเนาะจังไดก็เข้าไปเบิ่งเล่าเนี่ยเด้อค่ะเด้อเราบ่ทันได้ผ่านดอกพี่น้อง ไป เบิ่ง คลิปเล่านำแหน่แบบว่าเราก็มักเฮ็ดอยู่แต่ว่าเราบ่ค่อยมีเวลาแต่ว่า แล้วก็ พอมีหมู่น่ะพี่น้อง ทาง YouTube เนาะ พอได้เว้ากับหมู่กับพวกพอบ่อัน พอหายเครียดนะถ้าบ่เว้า ภาษาลาวภาษาไทยหลายก็มันลืมเราไปทางเขาหลายแล้วล่ะคำเว้าเราหั่นน่ะ จากยายจิ๋วสังเกตเนี่ยเนาะ บัดนี้เรามาเฮ็ด YouTube ก็พอได้คุยกับหมู่กับพวกอยู่เนาะค่ะเนาะ เอาจ้าบัดนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเด้อเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะบัดนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องจากเกาหลีเนาะค่ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ